พร้อมเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการแล้ว ศูนย์การเรียนรู้คู่ชุมชนแห่งที่ แปด ของกฟผ.โดยเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายอมรศรีตระกูลกำนันตำบลผาบ่อง ได้นำคณะกรรมการตรวจประเมินหมู่บ้านตัวอย่าง โครงการหน้าบ้านน่ามอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนำโดยนายวีรพงษ์รัตนศรี ปลัดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะกรรมการ เดินทางโดยรถ อี วี Bus เพื่อเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ผาบ่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายพงษ์พันธ์ชัยพฤกษ์ หัวหน้าโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ผาบ่อง นำเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ และนำคณะเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ผาบ่อง ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้คู่ชุมชนแห่งที่ แปด ของ กฟผ.พร้อมที่จะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการแล้ว ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยจะเปิดให้เข้าชมในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ รอบชมเวลา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบสามนาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชม สำหรับสถานศึกษาหน่วยงานราชการนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป สามารถจองรอบชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไป โดยจองรอบชมล่วงหน้าอย่างน้อย สอง วันทำการ หรือรอบเข้าชมเต็ม ขอสงวนสิทธิ์ในการนำชมรอบถัดไป จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว มาเปิดโลกกว้างพลังงานแสงอาทิตย์ ทำความรู้จักกับสมาร์ทกริด โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อพลังงานที่ยั่งยืน และชมความมหัศจรรย์ของชุมชนผาบ่อง ไปพร้อมกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ผาบ่อง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและจองรอบเข้าชมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า สอง แปด ศูนย์ ห้า หรือทางอินบ็อกซ์ เฟซบุ๊กเพจ ศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ผาบ่อง
ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องนะที่จะเปิดอย่างเป็นทางการคือเริ่มวันที่ ยี่สิบหก สิงหา แล้วก็ รับ walk in รับจองทาง Facebook อ่าครับประมาณนั้น เราจะหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์เราเปิดทำงานปกติ เชิญชวน ชาว Maehongson แล้วก็ ชุมชนอื่นๆ แล้วก็ ต่างจังหวัดมาเที่ยวศูนย์การเรียนรู้ผาบ่อง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้พลังงานของจังหวัด Maehongson และวิถีชีวิตชุมชนของจังหวัด Maehongson ครับ
Audio Jungle.